สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการใช้โปรแกรมเสริม POSPOS Extra เพื่อ โอนสินค้าระหว่างสาขานั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานนะครับผมเราก็เปิดโปรแกรม POSPOS Extra ขึ้นมานะครับเราเลือกเมนูคำว่า Stock Count นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ไปที่รูปบวกนะครับผมด้านล่างนะครับ แล้วเราก็ กดคลิกหรือว่าเขย่าก็ได้นะครับ เพื่อให้เปิดใช้งานกล้องนะครับแล้วก็เล็งไปที่ตัวสินค้า บาร์โค้ดสินค้าที่เราต้องการสแกนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นทิชชู่เปียกนะครับผมพอผมเล็งแล้วผมก็กดสแกนนะครับ ตามตามจำนวนที่เราจะโอนไป ตามจำนวนที่เราจะโอน โอนสินค้าเลยนะครับผมผมจะเอาทิชชู่เปียกเนี่ยห้าชิ้นนะครับ แล้วก็ ปากกานะครับผมปากกาน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นห้าชิ้นเหมือนกันนะครับ แบบนี้แสดงว่าสแกนไม่เจอนะครับผมจะเล็งดีๆก่อนนะครับ โอเค โอเคเล็งเล็งดีๆครับผม ปากกาน้ำเงิน ห้าชิ้นนะครับ แล้วก็ สำเร็จรูปนะครับผมกาแฟสำเร็จรูปก็อีก ห้า ห้าชุดนะครับ ผมก็สแกนไปนะครับผมกาแฟสำเร็จรูปปากกาน้ำเงินแล้วก็ทิชชู่เปียกเนี่ยอย่างละห้านะครับ แล้วผมก็สามารถเช็คได้นะครับผมว่าสต็อกเนี่ยเหลือเท่าไหร่รายละเอียดแบบรายละเอียดภายในระบบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมผมก็เช็ครายตัวได้เลยนะครับพอผม ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าถูกต้องผมก็กด ไปที่ไข่ปลาด้านบนขวามือนะครับผมไข่ปลาสามจุดตรงนี้กดอัปโหลดนะครับ กดอัปโหลดแล้วก็กด yes นะครับผม แค่นี้นะครับผมตัวผลลัพธ์เนี่ยที่เราสแกนได้เนี่ยก็จะถูกส่งไปที่ระบบหลังบ้าน POSPOS แล้วนะครับแล้วก็ไปที่ตัวระบบหลักของเรานะครับ มันก็จะมีแจ้งเตือนนะครับผมตรงกระดิ่งนะครับผมด้านบนขวานะครับผม ว่ามีการบันทึก ข้อมูลจาก POSPOS Extra นะครับเราจะกดที่ รูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้ระบบนำพาเข้าไปนะครับหรือว่าเราจะกดเองนะครับผมไปที่เมนู POSPOS Extra นะครับผมด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับที่หัวข้อสินค้านะครับ แล้วก็มาเช็คดูนะครับผมว่า ผลลัพธ์ที่เราส่งมาเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่ชื่อว่าอะไรผมตั้งชื่อว่าเป็น วันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับผมปียี่สิบสี่นะครับแล้วก็เวลาเท่านี้นะครับผม บ่ายสองสี่สิบสี่นะครับผมก็คือตัวนี้ ผมก็กดที่ไข่ปลานะครับผมสามจุดด้านบนด้านด้านซ้ายมือนะครับเราเลือกคำว่าคำสั่งพิเศษนะครับ ผมก็เลือกคำว่าโอนทับนำเข้านะครับ เราจะสามารถโอนเข้าหรือโอนออกก็ได้นะครับผมผมจะเลือกเป็นโอนออกนะครับก็คือโอนจากสาขานี้ออกไปสาขาอื่นนะครับผมก็เลือกสาขาปลายทางนะครับ แล้วผมก็ กดยืนยันนะครับผม พอกดยืนยันปุ๊บเนี่ยระบบมันก็จะทำการเลือกสินค้านะครับผมจำนวนที่เราใส่เข้าไปใน POSPOS Extra เนี่ยอัตโนมัติเลยนะครับพอพอเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า สินค้าเนี่ยมาครบจำนวนถูกต้องนะครับผมก็กด โอนย้ายทันทีนะครับ พอโอนย้ายทันทีปุ๊บเนี่ยก็คือจำนวนเนี่ยถูกโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเช็คที่ ตัวสต็อกหลักของเรานะครับ ตัวสามตัวเนี่ยนะครับผมตอนแรกผมมีอยู่สามสิบชิ้นนะครับผมโอนไปอย่างละห้านะครับ อันนี้ก็คือตัดสต็อกถูกต้องนะครับก็จบ การสาธิตการโอนสินค้านะครับผมผ่านโปรแกรมผ่านโปรแกรมเสริม POSPOS Extra จะเป็นเท่านี้นะครับครับผมสวัสดีครับ